สวัสดีครับพบกับรายการเกมซ่าท้าไม่กึ่นนะครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการนะครับช่วงนี้ครับก็ รายการทะลุทีวีกับช่วงเกมซ่าท้าไม่กึ่นนะครับ เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับเราจะให้มานั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็ไปกันเลยนะครับ โอ้แล้วก็เอื้อแล้วก็ทุบแตกครับ อ๋อลืมบอกนะครับเกมซ่าท้าไม่กึ่นนะครับเราลืมให้อาวุธเลยนะครับ ก่อนที่เราโอ้ยถอยดีครับ อ่าเอาหีบมานะครับหีบแหละครับ ใส่ผีหีบอะไรอ่า นะจ๊ะ หีบอ่ามาแล้วนะครับ ของปริศนาวันนี้จะเป็นเช่นไรเรามาติดตามกันเลยนะครับ อะไรว่าอะไรใส่ดี จะ อ๋อตอนนี้เรากำลังจัดของอยู่นะครับว่าจะไปได้ไงครับชุดเกราะครับ เอาทองนะ เท่ ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับจะเท่นะครับแต่ถ้าแบบอื่นเนี่ยมันจะลาวเลยนะครับ ครับเราจะมีภารกิจพิเศษให้นะครับทุกประจำนะครับ อ่ะโอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการเซ็ตของแล้วนะครับ อ๋อเอาลงไฟก่อนนะลางอยู่แล้ว เออแค่นั้น เฮ้ยได้ของแล้วหืมเยอะจุงเบย อ่าเราเริ่มใหม่เลยนะครับ เนื่องจากจะให้ภารกิจไม่ต้องสูญหายนะครับ เอาอะไรออกหรือวะ น้องไฟเดี๋ยวก็ได้ออกค่ะเดี๋ยวค่อยออกอ่า นะเรามาเริ่มเกมกันเลย กับเกมที่ประวัติการ ยาวนาน ไม่ อืออือว้า ใส่ชุดก่อนครับ อ่าตอนนี้ครับผมกำลังใส่ชุดอยู่นะครับ ไม่มีกางเกงนะครับ อืมเท่ครับจาวานะครับ นะครับผมก็จะเป็นจาวานะครับก็หยิบไฟขึ้นมานะครับ เอาของหายแล้วก็เอาวันนี้ก็ได้อ้าวแล้วกูจะเตรียมของมาครับอ่าเราไปจนภัยเลยนะครับกันกลางคืนเลยนะครับ ก็จะมีพวกผีปีศาจนะครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับเป็นครับขอให้นั่งเรือไปฝั่งโน้นเลยครับอ่าไปแล้วครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับมีดาบอยู่ทั้งคน อ่านะครับเราสมมติเราเดินมาแล้วนะครับ ไม่มีเรือให้ด้วยนะครับต้องเดินฟังเองว่ายน้ำเป็นไหมครับ โอ้ยไม่เป็นเลยค่ะ ทีนั้นที่เป็นน้ำตื้นนะ โอ้ผมลืมหนึ่งนั่ง ลืมธนู อ่าเราแถมธนูให้ด้วยนะครับเป็นสิทธิพิเศษนะครับ อือน่ากลัวจุง ผมมีสัตว์มาแล้วโอ้โหหนึ่งตัว อัศวินดาบสีทอง จาว่าจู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  เฮ้ยการเล่นก่อนการเล่นการเล่นการเล่น อ่าตอนนี้เราก็ได้นะครับ เหรียญแท่นบูชานะคะเพื่อเป็นสังเวสังเวยนะคะให้ถูกผนึกนานนะคะเฮ้ยเฮ้ยธนูมาแล้ว เฮ้ย creeper โอ้โหตัวใหญ่เห็นทั้งตัวนะคะ นี่เร็วนี่เร็ว โอ้โหกู เฮ้ยช่วยด้วย ใครมาช่วยกูไว้วะ ต้องมีอัศวินมาช่วยคนหนึ่งแน่นอน เจอแล้วฆ่าหมดให้นะให้ค่ายหมดนะครับต้องเดินไปข้างหน้านะครับ โอ้ยอยู่ที่นี่นะครับ นะครับ ถ้าตายขึ้นมาคือเกมจบอย่างเดียวนะครับอ้าวันนี้ เช้าเมื่อไหร่คุณจะได้กลับฝันเมื่อนั้นนะครับโคแล้วอุ้ยเฮีย อย่าแค่นี้สินะ โคแล้วไง โคยโคยโคยเอ้ย ถึงถึงโป๊ะ โคยทำไมเฮ้ยใครมายิง เฮ้ยใครมา มันอยู่ต่อหน้ากูเองไงเอ้ยฟุบ ฟุบฟุบ ฟุบฟุบฟุบ ฟุบ ฟุบ โอ้ตอนนี้เกินไม่นะครับขอให้เกมจบด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ